พระคุณเจ้าได้มาอยู่ในสายกับเราแล้วครับกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
พระคุณเจ้าครับได้ยินข่าวเรื่อง ไฟฟ้า นะฮะการไฟฟ้าเนี่ย เรียกว่า บอกว่าท่านพระคุณเจ้าทำไม่ถูกไม่ต้องจะต้องมีโป่งมีปรับมีอะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะจริงๆเรื่องราวเป็นยังไงครับพระคุณเจ้าครับ
ก่อน หนังสือที่ทางการไฟฟ้าแจ้งมานี้เป็นการบอกว่าเราเชื่อมต่อ ผลิตไฟฟ้าเชื่อมต่อกับสายไฟฟ้าผิดระเบียบ
ครับ
อันนี้ก็ถูกต้องเพราะว่ามีระเบียบชัด
ครับ
ส่วนเรื่องการปรับการดำเนินคดี ตามกฎหมายทางการไฟฟ้าสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีเพราะว่ายัง อนุโลมกันอยู่หรืออนุโลมกันอยู่ก็
โอ้ครับท่านครับ เอ๊ะแล้วความจริงแล้วเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ย หมายความว่าท่านไม่ได้ดำเนินการเพราะว่าไม่มีคนมาทำให้ไม่มีวิศวกรไม่มีช่างมาทำให้ใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
แรกเริ่มเดิมทีนี้โรงเรียนนี้สอนไม่มีอะไรมันเป็นโรงเรียนเพิ่งเปิดใหม่และอยู่ตามช่วงไม่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรมากก็เลย เน้นมาทางวิทยาศาสตร์เอาแดดมาสอนเรียน
โอ
โซลาร์เซลล์แตกมาสอนเก็บโซลาร์เซลล์มา
้ ครับ
ซ่อมแผ่นโซลาร์เซลล์สอนไปสอนมาก็ มีระบบมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อย5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็สอนมาเรื่อยสอน ทำนั่นทำนี่ทำระบบ off grid เดินสายไฟไปทั่ว รอบโรงเรียนแล้วก็มันก็เป็นสอนวิชานี้ชั่วโมงนี้ก็มีสอนก็เป็นแหล่งเรียนรู้ไปเรื่อยจนมาถึง
อืม
on grid ซึ่งเราก็เข้าใจว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะขออนุญาตกับทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
อืม
แต่พอทำไปเสร็จ ก็ไปแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขอแล้วทำ1 เมกต่ำกว่า1 เมกไม่ต้องขอ
ครับ
ขอแล้วก็ทำก็เชื่อมไว้ก่อนแต่พอ มีข้อเสนออีกอันหนึ่งบอกว่าให้ไปถาม การไฟฟ้า
ครับ
พอได้สักพักหนึ่งเราก็ไปถามการไฟฟ้าว่า
อืม
เราอยากจะทำอย่างนี้มีทางจะเข้าได้ไหม
ครับ
ว่ามีโครงการรับซื้อไฟฟ้า ถ้าอยากจะประหยัดค่าไฟหรือว่าลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนทั้งที่เราสามารถทำได้จะทำได้ไหม
ครับ
ทางการไฟฟ้าตอบว่าเป็นวัด องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรโรงเรียน
ครับ
ไม่สามารถเข้าโครงการนี้ได้เพราะว่าโครงการ solar rooftop จะรับซื้อไฟฟ้าจากหลังคาบ้านเรือนที่พักอาศัยเท่านั้น
โอ้ต้องเป็นเอกชน
เอกชนก็ไม่ได้อย่างผู้ประกอบการอย่างคลินิกเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางเงี้ยไม่ได้
โอ้เหรอครับ
ระเบียบไม่ให้ระเบียบที่เรียกว่านโยบายการรับซื้อไฟเนี่ยยังไม่เอื้อต่อเรา
โอ้แล้วใคร เอาแล้วใครที่ได้บ้างครับท่านครับ
ก็มี ชาวบ้านทั่วไปหลังคาบ้านตามหลังคาบ้านเข้าโครงการนี้ได้
อืมครับ
แต่ว่าโรงเรียนก็
เข้าใจครับ แล้ว
อยากจะประหยัดค่าไฟเพราะว่ารายได้ของวัดนี่เขาไม่มีอะไรอยู่วัดบ้านนอก แต่ละ ปีก็มีกฐินผ้าป่าครั้งเดียวเองก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้โรงเรียนเพราะนักเรียนเนี่ยที่นี่สอนฟรีเลี้ยง อาหารกลางวันฟรีรถส่งฟรีทุกอย่างเพื่อจะพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามชนบทเนี่ยเราไม่มีอะไรเราก็ต้อง ลดค่าใช้จ่ายตามหลักปรัชญาพอเพียงเรา
อ๋อครับท่านครับ
ส่งเสริมทุกอย่าง
ท่าน ครับ
ที่พักอาศัยสร้างบ้านดินอยู่หรือว่าพึ่งพาตนเองด้านพลังงานมันก็เรียกกันไปแต่พอดีมันก็เป็นผิดระเบียบทางการไฟฟ้าอันนี้ต้องบอกว่าเราผิดระเบียบจริงๆ
โอ้ครับแล้วถ้าสมมุติว่าทำได้เนี่ยมันจะเป็นการต่อเหมือนที่ท่านต่อทุกวันนี้ไหมครับเห็นว่ามีบางคนก็ต่อแล้วก็มีปัญหาเหมือนกัน ถ้าขายได้เนี่ยจะต้องต่อแบบที่ท่านต่อทุกวันนี้หรือเปล่าครับ
เป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบ ที่เราต่ออยู่เดี๋ยวนี้จริงๆอยากจะฝากบอกว่า ถ้ามี ทางเรื่องที่ใครตอนนี้
ครับ
ระบบที่โรงเรียนทำนี่เหมือนหวยใต้ดินเลยเหมือนไฟฟ้าใต้ดิน มีเยอะมากที่ทำแต่ว่าระเบียบยังไม่เอื้อแล้วก็บางค้นก็ไม่ที่จะ
โอ ครับครับ
ไป ขออนุญาตอะไรอยากจะขายประหยัดค่าไฟเท่านั้นเองทำเพื่อประหยัดค่าไฟไม่ต้องการที่จะขาย
โอ้ครับผมการขายนี่ค่อนข้างยากคือระเบียบไม่ค่อยเอื้อนะครับท่านครับสรุปนะครับ
ระเบียบไม่ค่อยเอื้อและนโยบายเกี่ยวกับวัดโรงเรียนเนี่ยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรไม่มีในพรบนี้พรบการรับซื้อขายไฟแล้วก็โครงการที่เปิดขึ้นมาให้สอดคล้องกับพรบนี้
อืม
ก็ไม่มี ให้วัดให้โรงเรียนนี่ทำได้
โอ้น่าสนใจครับครับมาอีกประเด็นหนึ่งขออภัยครับท่านครับตอนนี้ หลังจากที่ข่าวไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยก็มีข่าวดีออกมาเหมือนกันก็คือการทำรถเข็นไฟฟ้านอนนาอะไรเนี่ยนะครับท่านครับ ที่ท่านผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับเออ มีความเป็นมายังไงครับท่านครับ
อันนี้ก็เป็นโครงงานที่พานักเรียน เข้าแข่งขัน
ครับ
โครงงานส่งเข้าประกวด กับโรงเรียนเนี่ยใน เอกชนในสพฐอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ขันทองได้อะไรกลับมาแล้วก็
ครับผม
มาโชว์ในเฟซบุ๊กของโรงเรียนพอมาโชว์ปุ๊บก็มีคนอยากจะซื้อ
ครับ
เอาไปใช้ที่นาที่สวนอะไรตามชื่อของเราที่บอกว่ารถเข็นนอนนาเนี่ย
ครับ
ถ้าเด็กทำถ้าอยากจะซื้อก็เลยอบรมเปิดอบรมให้ชาวบ้านมาอบรมที่นี่รุ่นแรกก็ผ่านไปละ
ครับ
ที่สองจะอบรมวันที่13 14นี้
อืม
ไม่อยากจะขายให้ถ้าจะขายก็ขายได้แต่ไม่อยากจะขายขายแล้วกลัวเอาไปซ่อมไม่เป็นไปบำรุงรักษาไม่เป็น
ครับอบรมให้ทำเองเลย
หรือว่าจะไปต่อยอดทำธุรกิจไปขายให้คนอื่นไม่เป็นก็เลยสอนก่อนถึงจะขายให้
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่าน โอ้แล้วมันเป็นยังไงฮะมันเป็นรถเข็นที่ยังไงครับไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่ได้ใช้ ตัวเนี้ยเน้นให้กับภาคเกษตรที่ไม่มี ไฟฟ้าใช้ก็
เออทำอะไรได้บ้างครับรถเข็นคันนี้ทำอะไรได้บ้าง
รถเข็นคันนี้แปลงไฟออกมาเป็น220 โวลต์วัตต์ด้วยเครื่อง1,000 วัตต์ทำอะไรก็ได้
โอ้ คือผลิตไฟได้เองจากรถเข็นคันนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราก็ ที่หลักๆที่เป็นไฮไลท์หน่อยแล้วก็คือทำให้สูบน้ำขึ้นถังได้
สูบน้ำขึ้นถังได้
80 ลิตรต่อนาทีสูง 20 เมตรได้ก็โอเคคิดว่าระดับเนี้ย สำหรับเกษตรกรที่ไม่มี ที่ไฟฟ้าหรือว่าใน ปัญหาการนำน้ำดินขึ้นมาสู่บนดินเพื่อทำการเกษตรคือ
โอ้
เราก็เลยอันนี้ตอบโจทย์ตรงนี้
ครับสูบน้ำได้นะครับใช้ไฟแสงสว่างในตอนกลางคืนได้ด้วย
ถ้าไม่สูบเราก็มาเปิดพัดลมเปิดให้อยากจะทำอะไรก็ทำในรถเข็นชุดนี้เพราะว่าสูบน้ำ10 20 นาทีก็เต็มถังหนึ่ง
โอ้ไปสูบน้ำในนาในข้ามนาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับในบ่อน้ำอะไรได้เลย
ได้
โทรทัศน์เปิดได้ไหมฮะผลิตไฟเปิดโทรทัศน์ได้ไหมฮะ
ในการทำ โซลาร์เซลล์ในการแปลงไฟเนี่ยมอเตอร์ทำยากที่สุดคือเครื่องสูบน้ำทำยากที่สุด
โอ้ครับครับ
ถ้าทีวีถ้าอะไรพวกนี้มันง่ายละทำ
ง่ายละ
ชาร์จโทรศัพท์เปิดไฟเปิดอะไรเนี่ยเป็นเรื่อง basic ละ
โอ้ครับทำเครื่องสูบน้ำได้นี่ก็ทำได้หลายอย่างแล้วนะครับ
ใช่เป็นสูงสุดละ
งบประดิษฐ์นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะเครื่องไอ้รถเข็นนอนนานี่ประมาณเครื่องละเท่าไหร่ครับ
ชุดหนึ่งก็20,000 24,000แล้วก็ขาย ให้ผู้มาอบรม26,000
โอ้ แต่ต้องอบรมก่อนใช่ไหมฮะถ้าไม่อบรมไม่ขายให้
ถ้าอบรมไม่ขายให้ถ้าขายให้28,000ถ้าทำเป็นก็ขายให้20,000
อ๋อถ้าทำเป็นขายให้28,000
ใช่
โอ้โอ้โหสุดยอด
อบรมถ้ามาอบรมก่อนขายให้26,000
อืมครับท่านครับ
ก็เป็นค่าแรงช่างหรือว่าค่า
โอ้
แรงที่ใช้เด็กนักเรียนพากันทำ
อืม ครับครับโอ้ก็มีคนมาดูงานมากมายเลยนะครับท่านตอนนี้นี่กลายเป็นเรียกว่าดังไปทั่วประเทศทั่วโลกแล้ว
อ๋อ น่าจะมี โรงเรียนใช้พลังงานทดแทน 100% ทั้งโรงเรียนนี้ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมด แต่ก็ยัง ติดเรื่องประเด็นนี้อยู่
โอ้ของเราทั้งหมด
พอมีกรรมาธิการพลังงานทดแทนมาดูงานพลังงานจากสสเข้ามาดูก็เลย
ครับ
ดังขึ้นมาข้าม
<laughs> ครับ ของเรา 100% แล้วใช่ไหมครับท่านครับ
เสียง จน จนไฟเราล้นออกข้างนอก
จนไฟล้นออกข้างนอกนะฮะคือไฟพอใช้แล้วแล้วยังสามารถจริงๆเอาไปขายด้วยแต่ว่าติดที่ระเบียบมันขายไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านครับครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบนมัสการนะครับท่านที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับท่านครับ
ใช่ใช่เลื่อนพวกเดือน
กราบขอบพระคุณครับกราบนมัสการครับพระครูวิมลปัญญาคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมนะครับหมู่ 5 บ้านดงดิบตำบลห้วยยางอยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี่เองนะครับ